สวัสดีค่ะ เรามาเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจกันนะคะ วันนี้มีเรื่องที่แบบอาจจะเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับการลงทุนไปเลย ผลสำรวจล่าสุดจาก River Research เมื่อพฤษภาคม 2025 เนี่ยค่ะ บอกว่าชาวอเมริกันเกือบ 50 ล้านคนแล้วนะคะ ที่ถือครอง Bitcoin คือมันแซงหน้าจำนวนคนถือทองคำที่มีประมาณ 37 ล้านคนไปแล้วนะคะ
ครับ น่าสนใจมากครับตัวเลขนี้มันไม่ใช่แค่สถิติธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงในมุมมองเรื่องมูลค่าจริง ๆ การเก็บความมั่งคั่งในยุคดิจิทัลนี่เปลี่ยนไปเยอะเลยครับ
ค่ะ แล้วตัวเลขชัดๆ ก็คือ 49.6 ล้านคน หรือประมาณ 14%ของประชากรสหรัฐเลยนะคะ เทียบกับทองคำที่ 36.7 ล้าน
ใช่ครับ แล้วดูเหมือนสหรัฐจะกลายเป็นศูนย์กลางเรื่องนี้ไปแล้วจริง ๆ ครองสัดส่วนผู้ถือ Bitcoin ทั่วโลกตั้ง 40%
โห เยอะมากเลยนะคะ
ครับ แล้วบริษัทมหาชนในสหรัฐนี่ก็ถือครอง Bitcoin รวมกันเกือบ 95%ของที่บริษัทมหาชนทั่วโลกถือเลยนะครับ
แต่เห็นว่าการถือครองนี่ก็ยังกระจุกตัวอยู่บ้างใช่ไหมคะ แบบกลุ่มผู้ชายอายุน้อย
ใช่ครับ ยังเห็นชัดว่ากลุ่มผู้ชายโดยเฉพาะช่วงอายุ 31-35 ปีนี้ถือเยอะสุดเลย ประมาณ 40.5%เทียบกับผู้หญิงที่ 13.4%ก็อาจจะบอกได้ว่ากลุ่มนี้เขาอาจจะเปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้เร็วกว่ากลุ่มอื่นนะครับ
ๆ ก็น่าคิดนะคะ แต่ก็มีคนสงสัยเรื่องตัวเลข 50 ล้านเหมือนกันนะคะ อย่างใน Reddit เขาก็ถกกัน ประมาณว่าเรื่องกระเป๋าเงินดิจิตอลที่ฝากไว้กับ Exchange อะค่ะ พวก Custodial Wallets
อ๋อครับครับ ประเด็นนั้น
อย่าง Coinbase อะไรแบบนี้ที่อาจจะทำให้การนับมันซับซ้อนขึ้น คนเดียวมีหลายบัญชีได้
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ คือความซับซ้อนในการนับมันก็มีอยู่จริง แต่ถ้าดูแนวโน้มโดยรวมแล้วเนี่ย มันก็ยังชี้ไปทางเดียวกันว่าคนสนใจมากขึ้น ปัจจัยหลักๆ เลยก็คือ Bitcoin มันถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์เก็บมูลค่าสำหรับยุคใหม่มากขึ้นเรื่อย
เหมือนเป็นทองคำดิจิตอลอะไรแบบนั้น
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ แล้วความที่เป็นดิจิทัล มันก็ซื้อง่าย เก็บง่าย โอนง่ายกว่าเยอะเลย เมื่อเทียบกับสินทรัพย์กายภาพอย่างทองคำ
แล้วกฎระเบียบในสหรัฐล่ะคะ การที่เขาอนุมัติพวก spot Bitcoin ETF นี่มีผลเยอะไหมคะ
โอ้โห มีผลอย่างมากเลยครับ การที่กลตสหรัฐอนุมัติ ETF จากเจ้าใหญ่อย่าง BlackRock Fidelity เนี่ย มันทำให้คนทั่วไปนักลงทุนสถาบันเข้าถึง Bitcoin ได้สะดวกขึ้นเยอะ แล้วก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นด้วย
เหมือนเป็นการยอมรับในวงกว้างขึ้นนะคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมาก บวกกับที่รัฐบาลสหรัฐเองก็ถือ Bitcoin เป็นสินทรัพย์สำรองเยอะเหมือนกันนะครับ ตั้ง 63%กว่าๆของที่รัฐบาลทั่วโลกถือเลย
ค่ะ แต่ทองคำเองก็ยังไม่ได้หายไปไหนเนอะ ยังถือว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอยู่
ใช่ครับ โดยเฉพาะเวลาเศรษฐกิจไม่แน่นอน อย่างปี 2025 ที่ผ่านมา ทองคำก็ยังทำผลงานได้ดีอยู่
ความเก๋าความมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 5,000 ปีมันก็ยังทำงานของมันอยู่
ถูกต้องครับ ความเชื่อมั่นมันต่างกัน บิตคอยเองก็ถูกคาดหวังเรื่องป้องกันเงินเฟ้อเหมือนกัน แต่ด้วยความที่มันผันผวนสูงกว่ามากๆนะครับ ผลงานจริง ๆ ในเรื่องนี้มันก็เลยยังไม่สม่ำเสมอเท่าทองคำ
พอพูดถึง Bitcoin ที่ว่าเป็นทองคำดิจิตอลจุดเด่นที่คนพูดถึงบ่อยๆ ก็คือความหายากใช่ไหมคะ ที่จำกัดแค่ 21 ล้านเหรียญ
ใช่ครับ ความหายากที่ถูกกำหนดด้วยโค้ด Programmatic Scarcity นี่เป็นจุดขายสำคัญเลย บวกกับความเป็น decentralized คือไม่มีใครคุมตรงกลาง แล้วก็ความเป็นดิจิทัลที่โอนง่ายเก็บง่าย
แล้วเรื่องผลตอบแทนล่ะคะ ช่วงปี 2022 ถึง 2025 เห็นว่าราคาฟื้นตัวแรงมากเกือบ 100%เลย
ครับ อันนี้น่าจะเป็นแรงดึงดูดสำคัญเลย เทียบกับทองคำที่บวกแค่ประมาณ 15%ในช่วงเดียวกัน
ค่ะ แต่ก็ต้องแลกมากับความผันผวนที่สูงมาก
แน่นอนครับ บิตคอยนี่ผันผวนได้ถึง 60-80%ต่อปีเลยนะครับ เทียบกับทองคำที่ประมาณ 12-15%อันนี้คือนักลงทุนต้องเข้าใจความเสี่ยงตรงนี้ดีๆ เลย
ๆ ค่ะ แล้วสภาพคล่องล่ะคะ ต่างกันเยอะไหม
บิตคอยสภาพคล่องดีขึ้นเยอะครับ ผ่านผู้ Exchange กับ ETF แต่ตลาดโดยรวมก็ยังเล็กกว่าตลาดทองคำที่เขาซื้อขายกันมานานมากแล้ว ส่วนประโยชน์ใช้สอยก็ต่างกัน ทองคำยังใช้ในอุตสาหกรรมเยอะ เครื่องประดับ อิเล็กทรอนิกส์ ทุนสำรอง แต่บิตคอยตอนนี้ส่วนใหญ่ก็เน้นเก็บมูลค่า แล้วก็เป็นพื้นฐานให้พวกนวัตกรรมใหม่ๆ อย่าง DeFi อะไรพวกนั้นนะครับ
มองไปข้างหน้าราคาตอนนี้ก็แสนกว่าเหรียญแล้วนะตอนบันทึก บางคนก็มองไปถึง 130,000 ดอลลาร์ แต่ก็มีมุมมองจาก Reddit เหมือนกันนะคะ ที่บอกว่าอีกนานกว่าราคาจะนิ่ง อาจจะแบบ 16 ปีนู่นเลยไม่ใช่เร็วๆนี้
ครับ การคาดการณ์ราคามันยากมากจริง ๆ อนาคตมันขึ้นกับหลายอย่างเลยครับ การยอมรับในวงกว้าง พัฒนาการกฎระเบียบ ซึ่งแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน อย่างไทยเรากลตก็มีกฎเกณฑ์ชัดเจน มีการยกเว้น VAT การซื้อขาย หรือเปิดให้บลจไปลงทุนใน ETF ต่างประเทศได้ แม้รายย่อยจะยังไม่ได้โดยตรง แล้วก็เรื่องเทคโนโลยีบล็อกเชนเองด้วยว่าจะพัฒนาไปทางไหน
แล้วในภาพรวมเราควรปรับตัวกับเรื่องนี้ยังไงดีคะ ในเมื่อสินทรัพย์ดิจิทัลมันดูจะมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ
ผมว่าการปรับตัวมันไม่ใช่แค่เรื่องว่าจะลงทุนหรือไม่ลงทุนใน Bitcoin นะครับ แต่มันคือการทำความเข้าใจว่าภาพรวมการเงินมันกำลังเปลี่ยนไปจริง ๆ สินทรัพย์ดิจิทัลกำลังเข้ามา การเปิดใจเรียนรู้ทำความเข้าใจเทคโนโลยี ความเสี่ยงโอกาสพวกนี้สำคัญหมดเลย ไม่ว่าจะสำหรับใครก็ตาม
ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนรายย่อยหรือระดับนโยบายเลยนะคะ
ใช่ครับ อย่างในไทยเราเห็นรัฐบาลมีท่าทีเชิงบวก หรือมีผู้เล่นระดับโลกเข้ามาเปิดตลาด มันก็เป็นสัญญาณว่าเรากำลังปรับตัวรับมือกับเทรนด์นี้อยู่
สรุปแล้วการที่คนอเมริกันหันมาถือ Bitcoin มากขึ้น จนแซงทองคำไปแล้วเนี่ย มันเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ สะท้อนการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ทั้งมุมมองเรื่องสินทรัพย์ ความสะดวกสบายที่มากขึ้นผ่าน ETF แม้จะยังมีความผันผวนอยู่ก็ตาม
ครับ และคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้ก็คือ ในเมื่อโลกการเงินมันดิจิตอลมากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ แล้วสินทรัพย์ใหม่อย่าง Bitcoin ก็กำลังได้รับความสนใจมากขึ้น ไอ้กรอบความคิดเดิมๆของเราเกี่ยวกับมูลค่า หรือความมั่งคั่ง ที่เราเคยเชื่อกันมานานเนี่ย มันอาจจะถึงเวลาต้องถูกทบทวนใหม่หมดเลยหรือเปล่า ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ นี่อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการปฏิวัติเรื่องสินทรัพย์ครั้งใหญ่ก็ได้นะครับ